สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาบอก วิธี ตั้งท่อส่งข้าวยันม่านะครับ บางคนก็ยังไม่รู้ อีกบางคนก็รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ มันจะเป็นแผงครับ เป็นแผ่น แผ่นยาวๆ เราไขน็อตแล้วก็เราก็เลื่อนลง แต่มันก็ยังออกเยอะอยู่ ทีนี้คือปัญหาผมจะแก้คือ ผมจะเชื่อมแผ่น เพิ่มอีกสัก สองนิ้วหรือนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งประมาณนิ้วครึ่งครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ฮะ จะเป็นแผ่นตัวนี้นะครับ นี่เรายิงน็อตตัวนี้ออก นี่ครับ นี่น็อตตัวนี้ เห็นนะครับ นี่ล้อ เสียงดังครับ นี่ครับยิงน็อตตัวนี้ออกจะเป็นแผงตรงนี้ นี่ครับ ก็จะเห็นเกลียวอยู่ข้างใน เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ครับ แผงนี้ก็ประมาณสามนิ้ว เดี๋ยวผมจะหาเหล็กแผ่นสี่นิ้วครับ แล้วก็มาเจาะรู ตัวนี้มันบางมาก เดี๋ยวหาเหล็กแผ่นสี่นิ้วครับ นี่ครับ ผมที่ผมคิดนะ คือ มันตัวเนี้ยคือข้าวมันไปเยอะ พอข้าวมันไปเยอะท่อมันเล็กครับ เนี่ยฮะดูดูเดี๋ยวพาไปดูท่อ ท่อส่งข้าวตัวนี้คือ มันเล็ก พอเล็กเสร็จข้าวไปเต็มท่อเลยนะฮะ ตอนที่มันติด ออกมา จากนี่จากนี่ไม่เป็นไรนะครับ มาถึงตรงนี้ ก็ไม่เป็นไร นี่ฮะมันจะมาถึงตรงนี้ คือเรามีตรงเนี้ย อยู่อันหนึ่งเนี่ยสองอันเนี่ย คือข้าวมาเต็มแล้วเงี้ย เกียร์ก็ตั้งตรงอะไรตรงหมด ผมเคยตั้งแบบ ตั้งไม่ตรงก็บดข้าวหน่อยหนึ่งแต่ละตั้งตรงก็ ปัญหาเสียงดัง มันจะมาเบียดตรงนี้ เหมือนกับเกียวตรงเนี้ยออกช้า เกียวปลายท่อครับจะออกช้า พอออกช้าเสร็จ ตัวนี้มาเต็มท่อตัวนี้อัดเร่งหน่อยนึงปุ๊บตัวนี้อัดแหละ อัดตัวนี้ และมีอีกตัวหนึ่งครับที่เพื่อนๆถามเข้ามา ว่าทำไมเสียงดังแบบเหมือนแบบ กุ๊กกุ๊กกัก ผมลองอัดจระบีหมดทุกจุดแล้วครับ มันจะมีอีกจุดหนึ่งที่ผม เดี๋ยวจะบอกให้เพื่อนๆได้รู้ไว้ครับ ชาวยันมาคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับจุดนี้ นี่ฮะ น็อตเบอร์สิบเจ็ดตัวนี้ครับ ปีแรกผมไม่รู้ พอปีที่สองผมก็เลย คลายน็อตเบอร์สิบเจ็ดออกแล้วก็ อัดน้ำมันอัดจระบีนะครับ เข้าไป อัดเข้าไปจนเต็มนะครับ จนแบบว่ามันไหลออก แล้วผมก็อัดตัวนี้เข้าไป ไอ้ที่ดังกึกกึกกักกักกึกกึกกัก หายครับ หายเป็นปิดทิ้งเลย เดินเงียบเดินสะดวกเลยครับทีนี้ ลองเอาไปใช้ดูครับ บอกต่อครับ มีอะไรก็บอกต่อกันเนี่ยตัวนี้ฮะน็อตเบอร์สิบเจ็ดนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนถามมา นี่ครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆก็มาบอกเคล็ดลับดีๆแค่นี้กันนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็ เช็ครถเจ้ายันม่าไปเกือบเสร็จแล้วครับ ก็เปลี่ยน อะไหล่หลายตัวเหมือนกันครับ ทีนี้ ก็ประมาณนี้ครับ มีอะไหล่ที่ผมเปลี่ยนออกนะครับ เปลี่ยนฝาครอบสกรูตั้งแล้วก็ roller ชุดนี้คือเปลี่ยนออกใหม่หมดเลย แล้วก็สกีหน้าหลัง อะไรครับ ก็ไปดูหลักๆครับ การแรกก็จะประมาณ สำคัญจุดสำคัญของเจ้ายันม่านะครับ ผมเคยเจอมาปีที่สอง นี่ครับตัวนี้ ก็ ดูกันให้ดีนะครับ นี่ครับสกรูสองตัวนี่ฮะเนี่ย คือมันจะ เวลาเราเกี่ยวข้าวไปอ่ะ มันจะเป็นเหมือนแล้วมันบดข้าว คือต้องถอดตัวนี้เช็คเลยนะครับ เช็คด่วนเลย นี่ผมก็ถอดไปแล้วเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนชุดนี้ใหม่หมดเลยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ก็ จะมี ใบตบข้าวที่ต้องเช็คนะครับ เช็คใบตบข้าวก็จบครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีในตู้ครับ ในตู้นี้คือยันม่าเรา จะปล่อยข้าวในตู้เร็วเกินไป แล้วก็ไปอั้นที่ท่อ ลองขยับแผ่น ขยับแผ่นข้างล่างนะครับ ขยับแผ่นล่างเอาลงมาให้สุด ในตู้นี้ผมยังไม่ได้เปิด เดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดเช็ค ไล่เช็คระบบ เนี่ยประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็ถอดออกไปเลยครับ ไม่ต้องใส่ ฝากั้นเครื่องเนี่ย ใส่แล้วปุ๊บความร้อนขึ้นแน่นอน เพราะรถเราใช้ทั้งวัน เนี่ยครับ ประมาณนี้ อ่า หลักๆก็มีอยู่แค่นี้ครับ โซ่ อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่หมดแล้ว ป่ะ เดี๋ยวพาไปดูตู้กันครับ อ่ะ ปีนี้ปีนี้ ลองยกตู้ขึ้นมา สองนิ้วครับ ประมาณนี้ ลองดูครับ ถ้าไม่ผ่านเนี่ยเดี๋ยวผมก็ถอด เนี่ยประมาณนี้ฮะ ทีนี้ก็จะได้สลับตะแกรงตัวนี้ ตัวนี้ไว้ข้างหน้าตัวนี้ไว้ข้างหลังครับ ก็ประมาณนี้ นี่นี่นี่ นี่ครับ ก็มีอ่ะให้ดูเลยผมไม่ได้ห่วงซุงห่วงสูตรเลยเนี่ยประมาณนี้ฮะ ตัดตามนี้เลยครับพี่ นี่ครับ สูตรนี้ใช้ได้ตู้เบา ช่างเขามาทำให้ครับ เขาก็บอกไม่ให้ถ่าย จัดไปครับ เพื่อพี่น้อง ตามสูตรนี้เลยครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับ <coughs> หลักๆก็มีอยู่แค่นี้ อยากรู้เรื่องอะไรก็ ทักเข้ามาครับ เพราะผมใช้มาห้าปีแล้ว ตัวนี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เช็คเจ้ายันม่าก็ สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ นี่ ตัวนี้ก็ขยายปากมา สองเมตรห้าสิบ ครับ หน้าเกี่ยว นี่ครับ ถ้าว่าจริงก็ประมาณ สองเมตร สุดเลยก็ประมาณ สองเมตรเจ็ดสิบ ครับ ประมาณนั้น พร้อมลุยงานครับ เรียกใช้ได้เลย ท่อเธอใส่หมดแล้วครับ พร้อมลุย นี่ ใครยังไม่ได้ล้างเดี๋ยวล้างก่อน ล้างแล้วค่อยลุยต่อ นี่ครับ ประมาณนี้ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยนะครับ จะขับ control ง่ายหน่อย แท็กนี้ก็ แบบรถใหญ่นะครับ แท็กผม เดี๋ยวซ้ายขวาสลับข้างได้ ไม่ได้หยุดนะครับ คือสลับเวลาเราเลี้ยวคือแท็กสลับได้เลย นี่ ประกอบเสร็จแล้วครับ พอเสร็จฤดูกาลก็จะเป็นการล้างล้างแล้วก็รื้อออกใหม่หมดเลยครับ เรือก็จะโลมน้ำมันไป เดี๋ยวผุครับ สายพานนี่ก็มี แค่สองเส้นนี้ครับเก่าตัวนี้กับตัวนี้ แต่ว่าซื้อสำรองมาแล้วสองตัวนี้ นี่ครับนอกนั้นใหม่หมดเลยครับเป็นฟันปลา ฟันปลานี่ก็ใหม่ๆนะครับนี่ฮะเป็นฟันปลาหมดเลย ใช้ฟันปลาครับปีนี้ ประมาณนั้นครับ นี่ครับ ก็สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ เปลี่ยนใหม่แทบทุกอย่าง ตัวนี้ก็เช็คเสร็จเรียบร้อย ตัวนู้นก็ยังมีงานอยู่ครับ ยังติดงานเขาอยู่ประมาณแปดไร่ ยังไม่ล้างลุยโคลนมาหนักๆเลยครับ ตัวนี้ก็ใช้สตาร์ด้าลากนะครับ ถ้าไกล ใช้ความเร็ว ถ้าเป็นใกล้ๆแถวนี้ก็จะใช้ตัวนี้ครับ เพราะตัวนี้จะได้ไปตามตลอด น่าจะเหมือนเดิมครับปีนี้ สองคนพี่น้อง ลุย โอเคครับเพื่อน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ นี่ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ